เยอะไหมครับ ทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับ เยอะมากครับ อันนี้คือที่ดักที่ผมทำเองนะครับ คลิปนี้ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าที่ดักนี้สามารถดักกุ้งดักปลาซิวเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ แต่จริงๆผมจะมาดักฝั่งโน้นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำยังท่วมไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการผสมเหยื่อเอาไว้ใช้ตกปลานะครับ ตัวนี้ผมจะใส่น้ำไม่พอปั้นเป็นก้อนได้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะบีบแบบนี้นะครับ เหยื่อก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แช่น้ำไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ถ้าตกปลานะ ให้มันเข้าเนื้อสามารถปั้นเป็นก้อนได้ แล้วก็เรามานวดครับ นวดแบบนี้ครับเนี่ย นวดให้มันสามารถปั้นเป็นก้อนลักษณะนี้ได้ ถ้าตกหน้าดินตกได้เลยครับเนี่ยครับ ปั้นเป็นก้อนลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็เอาไปห่อตะกร้อได้เลย แต่ถ้าตกชิงหลิวนะครับ เหยื่อก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เหนียวมากครับ เราก็ไปเกี่ยวตัวเบ็ดได้เลยครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้ตกปลาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตกให้ดูนะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ ฝนตกอีกแล้วนะครับ ผมนั่งตกปลาอยู่นะครับ วิธีตกปลาเล็กนะครับ อย่าวางทุ่นให้ถึงน้ำนะครับ ดูนะครับ จับคันเบ็ดไว้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ลงถึงก็กินปุ๊บครับ เหยื่อดีไหมครับ เหยื่อครับ ประมาณนี้ครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับ เหยื่อกินดีไหมครับ วางลงปุ๊บได้ลงปุ๊บได้ครับ ผมได้หลายตัวแล้วนะครับ นะครับ เสียบเหยื่อก็ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยทุ่นครับ ดูครับ เหยื่อยังไม่ทันถึง <laughs> พื้นนะครับ ได้อีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวครับ ผมมานั่งตกเล่นๆนะครับ ตกให้ดูนะครับ ว่าเหยื่อนี้สามารถใช้ตกปลาได้นะครับ วางกินวางกินเลยนะครับ ดูครับ แล้วก็วิธีการตกปลาเล็กตกแบบนี้นะครับ เหมือนที่ผมตกให้ดูเนี่ยครับ ดูนะครับ วิธีการตกครับ ดูครับ ได้อีกแล้วครับ หนึ่งตัว เห็นไหมครับ หลุดพอดีครับ <laughs> กินดีมากนะครับเหยื่อสูตรหอมนะครับ ดูครับ ดูครับได้อีกแล้วครับ โอ้โห ได้อีกแล้วครับ กินดีไหมครับ พื้นที่ไหนปลาเคี้ยวๆนะครับ ลองดูครับ เด็ดมากผมบอกให้เลยว่า ไปถึงก็แช่น้ำไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีครับให้เข้าน้ำแบบนี้ครับ ให้พอสามารถปั้นเป็นก้อนได้ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ากี่วินะครับ ดูครับโอ้โห10 วิได้ไหมครับ กินดีมากนะครับ หลุดพอดีครับ ปุ๊บ เป็นยังไงบ้างครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพตกปลานะครับผมบอกให้เลยว่า10 วิ15 วิ20 วิกินดีมากนะครับผมจะปั้นเป็นแผ่นลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะเอามาปั้นเป็นก้อนนะครับก้อนเล็กๆครับ ลักษณะนี้ก็ตกจิ้งหลิวอะครับปกติทั่วไปครับ เอามานวดให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ปั้นเป็นก้อนได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานรวมกันนะครับอ่ะติดตามนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าผมตกปลาได้เยอะแค่ไหนนะครับ ดูครับ เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากนะครับเหยื่อสูตรใหม่สามารถใช้ตกปลาได้นะครับดูครับ ตกชิงหลิวนะครับเหยื่อสูตรหอมนะครับ นะครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับ ยังเหลือนะครับ ดูปลาที่ผมตกได้ครับ ดูครับ เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพสูตรใหม่ตกปลาก็ได้ดักกุ้งก็ได้นะครับติดตามนะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งอันใหญ่กันดีกว่านะครับตกปลาได้เยอะนะครับอันนี้ถ้าผมนั่งตกต่อนี้ผมบอกให้เลยว่าได้เยอะกว่านี้แน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งกันดีกว่านะครับติดตามครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยมีกุ้งครับ ปลาซิวด้วยครับ น้ำมันเยอะนะครับ ข้าวนิดเดียว น้ำมันหลากด้วยครับช่วง ฝนตกน้ำเยอะครับ ดักกุ้งดักปลาซิวไม่ค่อยเข้านะครับผมนึกว่าเข้าสัก5 กิโลแล้วครับ <laughs> ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่ามันได้ไม่ได้พวกนี้ครับบางพื้นที่นี่เคยดักติดเยอะแต่พอบางครั้งก็ดักไม่ติดก็มีนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเหยื่อไม่ได้เกี่ยวกับอะไรหรอกครับมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยครับ แดดออกฝนตกครับ มีผลนะครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับทั้งตกและก็ดักนะครับ เยอะไหมครับ เยอะมากนะครับ คลิปนี้ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าที่ดักกุ้งที่ผมทำเองดักเข้าดีไหมแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกครับ น้ำเยอะด้วยครับ แล้วก็ช่วงน้ำนองแบบนี้ดักกุ้งไม่ค่อยเข้าครับ ดักปลาซิวก็ไม่ค่อยเข้า แต่ว่าตกปลากินดีนะครับ ดูครับ เยอะนะครับ <laughs> ดูครับนี่ โอ้ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ดักกุ้งดักปลาก็ได้ ตกปลาก็ได้นะครับ ผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัวได้ชัวร์ 100%ครับ ผมการันตีให้เลย ช่องทางในการสั่งซื้อนะครับ ตามนี้เลยนะครับนี่ ด้านล่างนะครับ มีหลายช่องทางมากนะครับ ช่องทางในการสั่งซื้อ และก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ ในแต่ละที่นะครับ ราคาส่งนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในแต่ละที่นะครับ อาจจะมีส่งฟรีครับ มีส่วนลดต่างๆ พวกนี้ครับ ลองเข้าไปกดสั่งกันดูนะครับ สั่งผ่านผมก็ได้นะครับ ในช่องหากินถิ่นบ้านเรา Sky Fishing นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพเหมือนกันครับ เป็นสูตรใหม่ครับ สามารถดักกุ้งก็ได้ ตกปลาก็ได้ เข้าดีแน่นอนครับ ถ้าตกปลานี่ใช้เป็นสูตรหอมนะครับ สูตรหอมตัวใหม่นี่ตกปลาเห็นไหมครับเนี่ย ได้เยอะมากนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเด็ดจริงครับ และก็ที่ดักกุ้งนะครับ แต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่ดักกุ้งสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพหรือว่าที่ดักครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพพร้อมที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆครับ ผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัวได้ชัวร์ 100%ครับ ผมการันตีให้เลย เดี๋ยวรอให้น้ำลงกว่านี้สักหน่อยนะครับ แล้วก็วันไหนแดดออกดีๆ ผมจะมาดักกุ้งดักปลาซิวให้ดูนะครับ ขนาดพื้นที่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนที่ผมมาดักนะครับ ที่ว่าติดกุ้งเยอะๆ ติดปลาซิวเยอะๆนะครับ เห็นไหมรอบนี้ไม่เข้านะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาพน้ำสภาพอากาศด้วยครับ อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าสระนี้ดักกุ้งดักปลาซิวเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ติดตามครับผม